สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านทุกบ้านค่ะ Einen wunderschönen guten Tag, meine liebe Freunde. สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านน้องๆทุกท่านนะคะ อ่า วันนี้ Orthwanwaan จะพามาทำอ่าอาหารฝรั่งอีกหนึ่งชนิดค่ะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆค่ะก็คือ เอ่อตอนนี้เราทำไข่ดาวไปก่อนว่างั้นนะคะ มันจะเป็น อ่าชื่อเมนูก็คือเอ่อ อะไรนะคะอันมันฝรั่งผัดมันฝรั่งค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องทอดไข่ดาวก่อนทำไข่ดาวให้มันให้ให้มันดาวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้เอาไป อ่า เคียงกับอ่ามันฝรั่งทอดค่ะ ก็ ตา ไฟทางนี้ก็จะเป็นไฟแบบระบบไฟฟ้าเนาะไม่ไม่บ้าน Orthwanwaan ไม่มีเตาแก๊สนะคะ อ่ารู้สึกว่าก็อ่ากระทะก็จะไม่ค่อยแรงนัก Jawohl, meine liebe Freunde, heute ich mag ähm, Kartoffeln, Bratkartoffeln heißt das, ne? Ich mag heute Bratkartoffeln. Gerade eben ich habe ähm, äh, Spiegelei fertig gemacht
So.
und jetzt, ich mag jetzt noch Kartoffeln anbraten. Die Kartoffeln, wo ich vorher gekocht und geschält, geschnitten. ค่ะเพื่อนๆค่ะพี่น้องทุกท่าน อันนี้คือมันฝรั่งที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะต้มเสร็จแล้วแล้วก็ปอกเปลือกเสร็จแล้วแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็จะต้องเอามาผัดนะคะจะต้องเอามาผัดกับเอ่อ หอมหัวใหญ่ค่ะใช่ นะคะ ถ้าเกิดบ้านไหน เอ่อ ไม่ชอบเอ่อใช้เนยนะคะใช้มาการีนคือเนยชนิดนิ่มมาก ก็ใช้เป็นน้ำมันพืชได้ นิดหน่อย อ่า Orthwanwaan ก็ไม่ค่อยชอบใจเวลาอ่าน้ำมันพืชมันชอบกระเด็นนะคะก็เลย ตัดเอ่อ ตัดปัญหาตรงนี้ที่ว่าน้ำมันกระเด็น ใช้เนยแทนค่ะเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan ก็จะทำกับข้าวที่แบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆ Ja, liebe Freunde, meine Küche ist äh, ganz einfach, leicht und einfach. Gekochte Kartoffeln und Bratkartoffeln und dann gegessen nur mit Spiegelei, natürlich. Und ganz einfach, jawohl.
Und ich liebe auch, ja, ich liebe auch äh, essen wir gebratene Kartoffeln auch. Das machen, machen wir zwei sehr oft, ja. บ้าน Orthwanwaan พากัน เอ่อกินเขาเรียกว่าอะไรคะมันฝรั่ง บ่อยมากค่ะ คือจะเป็นอาหารกลางวันจะเป็นส่วนมากนะคะ พากันชอบทานมันฝรั่ง อ่าซึ่งมันเป็นอาหารที่สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆคล้ายๆ เอ่อหมูยอค่ะ คล้ายๆหมูยอ ก็ต้องบอกว่าหมูยอเป็นหมูยอฝรั่งนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือแบบ อ่า คอนเทนต์อ่า อ่าว่าไงนะ คล้ายๆสิ่งที่เขาทำอะค่ะ เป็นหมูหมูบดละเอียดแล้วก็อัดแผ่นค่ะ แล้วเราก็ มาทอดกับน้ำมันนิดหน่อยหรือว่ากับเนยนิดหน่อยก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ น่าทานไหมคะ Sieht lecker aus, ne? Liebe Freunde meine Essen. Total lecker. Jawohl. Mhm. Vielleicht äh, Käse anbraten und jetzt bereit zum Essen. มาค่ะ กินด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะ Einen guten Appetit มาทานกับ Orthwanwaan กันค่ะนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ Danke, danke.